โรงพยาบาลจุฬา เพื่อประชาชาวไทย ใครจะมาแห่งไหน พร้อมมือใดอาทร โรงพยาบาลจุฬาคำคือพาเมื่อความเดือดร้อน พระนามจุฬาลงกรณ์มิ่งมงคลของชนชาวไทย โรงพยาบาลจุฬา พร้อมเมตตาปราณี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์นะคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิเศษในงานแสงแห่งชีวิตค่ะซึ่งเป็นการเปิดตัวโครงการก่อสร้างอาคารรักษาพยาบาลรวมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและอาคารศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ
ค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ทรงรับเป็นประธานอำนวยการ โครงการก่อสร้างอาคารรักษาพยาบาลรวมเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นโครงการใหญ่มากทีเดียวนะคะ เป็นโครงการที่มีระยะเวลาในการก่อสร้างถึง 5 ปีด้วยกันในช่วงปี 2551 ถึง 2555 มีมูลค่าการก่อสร้างถึง 12,500 ล้านบาทนะคะ แล้วก็เป็นการรองรับผู้ป่วยที่มีเพิ่มจำนวนมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะที่สำคัญก็คือจะเป็นศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์การให้บริการของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ด้วยนะคะแล้วก็ในการเปิดตัวในวันนั้นก็คือวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมาโดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์ประธานของโครงการเป็นผู้ที่เป็นประธานในการเปิดงานโครงการก่อสร้างอาคารรักษาพยาบาลรวมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและอาคารศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ที่ตึกภปรชั้น 18 โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ
ในช่วงนี้นำท่านผู้ชมไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศการเฝ้ารับเสด็จกันค่ะ
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพเจ้าในแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทย และผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทพร้อมกันอยู่ณที่แห่งนี้ รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ที่ได้ฝ่าละอองพระบาท ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เสด็จพระดำเนินมาทรงเป็นประธานในงานแสงแห่งชีวิต เปิดโครงการจัดสร้างอาคารรักษาพยาบาลรวมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และอาคารศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยในวันนี้ งานแสงแห่งชีวิตเป็นกิจกรรมประชาสัมพันธ์กิจกรรมแรกเพื่อสร้างเสริมความเข้าใจ เกี่ยวกับเหตุผล ความจำเป็นและประโยชน์ในการก่อสร้างอาคารรักษาพยาบาลรวมเฉลิมพระเกียรติ ให้กลุ่มเป้าหมายต่างๆและประชาชนทั่วไปได้รับทราบ อันจะยังให้ผู้มีจิตศรัทธา ร่วมใจสร้างกุศล บริจาคสมทบโครงการการก่อสร้างอาคารรักษาพยาบาลรวมเฉลิมพระเกียรติ การจัดงานเปิดโครงการครั้งนี้ ประกอบด้วยการแสดงสื่อผสมชุดแสงแห่งชีวิต ซึ่งจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสภากาชาดไทย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อันมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดสืบเนื่องจากอดีตมาตราบจนปัจจุบัน รวมทั้งการนำเสนอโครงการก่อสร้างอาคารรักษาพยาบาลรวมเฉลิมพระเกียรติ ผู้แสดงประกอบด้วยแพทย์พยาบาลและนิสิตแพทย์ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ออกแบบการแสดงเขียนบทและกำกับโดยนายสิริพงษ์อรุณไพโรจน์ ต่อจากนั้นข้าพเจ้าใคร่ขอพระราชทานพระราชานุญาต ให้หม่อมราชวงศ์ปรียางศรีวัฒนคุณผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยฝ่ายการจัดหารายได้ เบิกผู้บริจาคเงินสมทบทุนการก่อสร้างอาคารเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก และให้ขอพระราชทานพระราชดำรัสเกี่ยวกับโครงการสร้างอาคารรักษาพยาบาลรวมเฉลิมพระเกียรติเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและสิริมงคลแก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายในโอกาสต่อจากนี้ไปข้าพเจ้าขอพระราชทานพระราชานุญาตเบิกการแสดงสื่อผสมชุดแสงแห่งชีวิตณบัดนี้ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
อยากหยุดย้อนเวลาที่เคลื่อนไหว อยากหยุดย้อนดวงใจไปสู่ฝัน อยากหยุดย้อนพาผู้คนไปด้วยกัน อยากหยุดย้อนให้คืนวันไม่ผันแปร
ธรรมชาตินั้น ยิ่งใหญ่ไพศาลนัก และธรรมชาตินั่นเองที่รังสรรค์สรรพสิ่งให้อยู่เคียงคู่กาลเวลา
ขออัญเชิญปวงเทวาทั่วทุกทิศ ขอจงมาสถิตเป็นมิ่งขวัญ ขออัญเชิญเทพปกเกตทุกชีวัน ขอจงมั่นบันดาลสุขทุกถิ่นไทย
ในโลกแห่งกาลเวลาที่เคลื่อนไปไม่มีหยุด เวลาได้บันทึกเรื่องราวแต่หนหลังไว้ เรื่องราวที่มากล้นคุณค่าให้จดจำรำลึก เรื่องราวที่งดงามอยู่ในความทรงจำไม่ลืม
เรื่องราวเหล่านั้น ล้วนรวบรวมความรักความผูกพันไว้ในความทรงจำตราบนิรันดร์
เรื่องราวเหล่านั้นดุจดังแสงทองส่องสว่างณกลางใจ สว่างไสวอยู่ในความทรงจำ เป็นแสงทองที่ระยิบพริบพราว บอกกล่าวเรื่องราวอย่างภาคภูมิใจ แสงทองที่ส่องใจนั้นประดุจดังแสงแห่งชีวิตเรืองไสวคู่ใจไปแสนนาน
แสงแห่งชีวิต คือแสงทองส่องใจสวัยสว่าง คือแสงทองส่องทางพร่างพราวฟ้า คือแสงทองส่องปวงชนเปรมปรีดา คือแสงทองส่องทั่วล่าคู่ฟ้าไทย
แสงแห่งชีวิตที่สว่างไสวอยู่กลางใจของปวงชนชาวไทย นับจากอดีตมาตราบจนปัจจุบัน คือ พระมหากษัตริย์
ลุล่วงสู่รัชสมัยแห่งพระผู้เป็นที่รักยิ่ง พระปิยมหาราช พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ความรุ่งเรืองเช่นสากลอารยประเทศนั้น บังเกิดเป็นปฐมบทขึ้นมากมายหลายประการ นับเป็นแสงทองของชีวิตที่สาดส่องพสกนิกรไทยให้รุ่งเรืองอยู่สุข
จนเกิดวิกฤตการณ์รศ. 112 เกิดการสู้รบยังผลให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต ปรากฏเป็นความทุกข์ทรมานของไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินตามติดมา
พระพุทธเจ้าหลวงทรงห่วงใยเหล่าทหารหาญและราษฎรอาสาสมัครผู้จงรักภักดี ที่ได้เสียสละเอาชีวิตร่างกายเข้าต่อสู้ปกป้องรักษาขอบขันธสีมาราชอาณาจักร จึงได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้ง สภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยามขึ้นณวันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2436 ทั้งยังทรงดำรงตำแหน่งทานมายูปถัมภกผู้บำรุงการอย่างสูงสุด สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวีพระอิสริยยศขณะนั้นทรงดำรงตำแหน่งสภาชนนี พระนางเจ้าสวภาผ่องศรีพระวรราชเทวีพระอิสริยยศขณะนั้นทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกา
การก่อกำเนิดขึ้นของสภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยามนี้ สมเด็จพระปิยมหาราชพระราชทานเงินพระคลังข้างที่เป็นทุนประเดิม ทั้งยังได้ทรงสำแดงพระราชปณิธานมุ่งมั่นไว้ว่า